เล่าเม้าข่าว
อ่ะมา
เข้าสู่ช่วงที่ 2 เรายังมาเมาส์เน้นๆต่อนะ
เน้นๆช่วงที่สองนะคะ
ช่วงนี้นี่เป็นเรื่องของการระแวดระวังภัยด้วยเลยนะลุงนุ้ยเพราะว่าอย่างเมื่อวานก็เตือนกันไว้
อืม ครับ
อุทาหรณ์ที่บอกคุณผู้ชมผู้ปกครองที่พาลูกๆหลานๆไปเล่นน้ำ
ในสระน้ำ
ที่สระน้ำเนี่ยก็อาจจะไม่ปลอดภัยได้เพราะว่ามือไปติดในท่อระบายน้ำนะคะทีนี้วันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องมาเตือนไว้นะคะลุงนุ้ยเพราะว่าตึกสูงอาคารสูงต่างๆที่ก่อสร้างเนี่ย
นครปฐมใช่ไหม อืม ครับ ครับ
ถ้าสร้างยังไม่เสร็จดีเนี่ยบางครั้งเนี่ยอาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้นะอันนี้ก็เป็นข้อมูลในส่วนของการสร้างตึกแห่งหนึ่งค่ะที่เป็นอาคารสูง
ใช่
37 ชั้นที่จังหวัดขอนแก่นนะคะแต่ปรากฏว่า
โอ้ ขอนแก่นขอนแก่น
ตึกแห่งนี้เนี่ยสร้างติดกับโรงเรียนเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็โรงเรียนแห่งนี้มีนักเรียนโอ้โห
อืม อืม
1,400 คนเลยค่ะแล้วปรากฏว่าตึกที่สร้างยังไม่เสร็จเนี่ยเอียงนะลุงนุ้ย
อืมฮึ
และที่สำคัญเครนที่อยู่บนชั้นสูงสุดเอียงเหมือนกัน
อ่า
อาจจะหล่นทับลงมาแล้วก็
มันถ่วงกันไปถ่วงกันมา
นักเรียนโรงเรียนนะมีทั้งครูนักเรียนผู้ปกครองเนี่ยอาจจะประสบอุบัติเหตุได้นะคะทีนี้จากเหตุการณ์นี้ค่ะทางโรงเรียนแห่งนี้นะคะก็คือโรงเรียนฮั่วเคี้ยววิทยาลัยนะคะก็เลยต้องมีการสั่งปิดโรงเรียนก่อนละ 2 วันก็คือวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะคะซึ่งเหตุการณ์นี้ค่ะเมื่อช่วงพักเที่ยงของเมื่อวานที่ผ่านมานะคะเกิดเหตุชุลมุนวุ่นวายในโรงเรียนเกิดขึ้นด้วยเหตุว่ามีช่างคนหนึ่งที่เขาอยู่บนตึกสูงที่ก่อสร้างอาคารที่ชื่อว่า
อืม ครับ อ่า ครับ อืม 2 วัน อืม อ่า ครับ ครับ
The House นี่ค่ะเป็นอาคารชุดนะคะสูง 37 ชั้นเนี่ยร้องตะโกนลงมาบอกทางโรงเรียนว่าให้อพยพนักเรียนที่อยู่บนอาคารเรียน
ครับ
5 ชั้นเนี่ยที่เป็นตึกอยู่ติดกับอาคารคอนโดที่ก่อสร้างใหม่ค่ะว่าให้อพยพไปไว้ที่โรงอาหารนะประกาศเสียงตามสายเตือนครูผู้ปกครองนักเรียนเนี่ยให้ไปโรงเรียนให้ปลอดภัยเพราะว่า
ครับ ฮะ ครับ ครับ
เห็นลักษณะ อาคารนี่มันเอียงแล้วก็เครนเนี่ยเอียงเหมือนกันกลัวว่าเครนเนี่ยจะหล่นลงมาทับเด็กนักเรียนเดี๋ยวจะประสบอุบัติเหตุกันนะคะก็จากเหตุการณ์นี้ค่ะในส่วนของทางคุณนพเต็มศิริกุลนะคะซึ่งเป็นผู้ลงนามแทนผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนฮั่วเคี้ยววิทยาลัยเนี่ยค่ะก็เลยสั่งการละให้ปิดโรงเรียน2
อาคาร อืม เอียงเลยครับ ครับ อืม อืม
วันเพื่อความปลอดภัยแล้วก็จะมีการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้เดี๋ยวไปฟังเสียงกันค่ะ
คนงานที่ไซต์งานก่อสร้าง ก็ตะโกนบอกมาทางโรงเรียนนักเรียนที่กำลังเรียนหนังสืออยู่บอกว่าให้รีบลงออกจากตึกให้รีบหนีออกไปจากตึกให้เร็วที่สุด ทางในส่วนของฝั่ง คนงาน ฝั่งของช่างก่อสร้างก็ออกจากตึกเขาก็ออกเหมือนกันแล้วเขาก็มาบอกทางเราให้ออก แล้วพอผมมาถึงโรงเรียนกับทางคณะผู้ใหญ่ที่มาดูก็เห็นเครนมัน อยู่ในเอียงละ
ตัวฐานเนี่ยแข็งแรงดี แต่ว่าตัวค้ำยันบางตัวเนี่ยมันเคลื่อน นะครับ ซึ่งทำให้ตัว เครนเนี่ยมีการโยก แต่ว่า ความเสียหายไม่เช็คดูแล้วไม่มีความเสียหายเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่า ความสมดุลของเครนเนี่ยยังเกิดขึ้นอยู่ แล้วก็อยู่ในกล่องลิฟต์นั้น นะครับ
ค่ะนี่ก็เป็นข้อมูลจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องละ
ครับ ทั้งคอนโดมิเนียมและทั้งทางด้านของ
ทางของโรงเรียนนะคะซึ่งทางคุณนพเนี่ยเขาก็บอกว่าคอนโดเดอะเฮาส์เนี่ยสร้างมาตั้งแต่เดือนมิถุนายนปี 2557 แล้วนะลุงนุ้ย
ครับ
ทีนี้ ผ่านมาเนี่ยก็ยังสร้างไม่เสร็จแต่ระหว่างก่อสร้างเนี่ยมันมีผลกระทบนะทั้งเรื่องฝุ่นเรื่องฝุ่นละอองเรื่องเสียงดังแล้วก็ทำให้อาคาร
ครับ
5 ชั้นของโรงเรียนที่อยู่ใกล้ๆกับตึกเนี่ยร้าวเหมือนกันตามภาพเลยเนี่ยก็อยากให้มีการแก้ไขนะคะเพราะว่าถ้าเกิดผลกระทบขึ้นอะไรขึ้นมาเนี่ยนักเรียนเนี่ย
ครับตามภาพตะกี้
1,400 คนและครูอีก 100 คนเนี่ยที่จะได้รับผลกระทบทีนี้ในส่วนของรองนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นนะคะคุณธวัชชัยรื่นรมศิริเนี่ยท่านก็บอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการสั่งการละให้ทางในส่วนของสำนักงานโยธาธิการจังหวัดนะไปร่วมพูดคุยกับเจ้าของโครงการเนี่ยเพื่อที่จะหาแนวทางแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนเลย
ครับ ครับ ครับ
24 ชั่วโมงตรวจเช็คทุกอย่างให้ปลอดภัยก่อน และถึงจะค่อยมาดำเนินการก่อสร้าง
ครับ
ไม่เช่นนั้นเนี่ยจะอาจจะเกิดความไม่ปลอดภัยกับทางนักเรียนผู้ปกครองและก็ในส่วนของครูด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นการระวังภัยกันละ
ครับ
ดีกว่าเกิดเหตุแล้วมาแก้ทีหลังไม่คุ้มกัน
ครับ
ค่ะ
ของอ้อนนำเสนอเรื่องเขาเรียกว่าอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้น
ค่ะ
กำลังจะเกิดแล้วก็ต้องเตรียมคน
ต้องเตรียมการป้องกันก่อนละกันอย่างน้อยรู้แล้ว
หนี ทำนองนี้ขึ้นมานะแต่นี่ลุงรู้จะนำกลับไปพัทยาอีกทีปรากฏไอ้นี่มันเป็นอุทาหรณ์ก็เรียกว่าเป็นอุทาหรณ์ของ
ค่ะ
อุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นโดยที่ว่านี่เกิดขึ้นจริงๆนะครับ
ค่ะ
จากความที่ประมาทหรือจากความที่เลินเล่อไม่ได้รอบคอบในการทำงานนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เรียกกันว่ามีเหตุการณ์ของรถ10
ค่ะ
ล้อที่ใช้รถเครนตั้งอยู่ข้างบนเนี่ยนะ
ค่ะ
ไปขุดไปตักอยู่ตรงแถวแต่ที่ตัวเมืองที่จะขุดลอดอุโมงค์ที่พัทยาปรากฏไอ้ตัวเครนยกไปมันเจอสายไฟที่มันพาดข้ามถนนอยู่ไฟมันก็ช็อตที่ปึ้งกันมาที่ตัวรถเลย
ค่ะ โอ้
ปรากฏว่าโชคดีที่คนขับเนี่ยเขามีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีถุงมือนะครับก็เลยพอมันไฟลงที่ตัวรถเลยก็ลงที่พื้นขึ้นมาและตัว
อ่ะ ค่ะ
เขาไม่โดนไฟช็อตเลยเขากระโดดลงมาทันเพราะงั้น
อ่า
ที่ตัวรถก็เลยเกิดไฟไหม้เลยนะครับล้อที่แตก้หมดเลยนะครับเรื่องนี้ก็เกิดที่ก็เรียกว่า
โอ ตามภาพเลย
ตรงข้ามกับห้างดีอินเด็กนะครับหมู่ที่9ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับ
ค่ะ
ทางตำรวจได้รับแจ้งก็เลยไปบอกว่ามีไฟไหม้นะครับก็ปรากฏว่าเขาก็เรียกไปทางด้านของบรรเทาสาธารณสุขเมืองสาธารณภัยพัทยา และก็หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถาน
ค่ะ
นำกำลังพร้อมกับรถน้ำนะครับรถดับเพลิงก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับก็ปรากฏว่าไปเกิดไปถึงกันมาก็ไปเจออยู่ที่บนถนนติดกับเกาะกลางนะครับได้พบกับรถ10 ล้อบรรทุกเครนสีขาวยี่ห้อมิตซูบิชินะครับรุ่นคูโซ่หมายเลขป้ายแดงก็คือ 23931 นะครับเป็นรถของผู้รับเหมาในการโครงสร้างเขาเรียกว่าขุดอุโมงค์ทางลอดระดับของเมืองพัทยานี่แหละ
ค่ะ
นะครับทีนี้ปรากฏว่าเมื่อเขาไปถึงเห็นเพลิงกำลังลุกไหม้อยู่นะครับไปไหม้ที่ล้อรถ2-4 ล้อเลยนะล้อหน้าล้อหลังเลยนะไหม้หมดเลยนะปรากฏว่า ยางทั้งหมดมันมี8ล้อนะจนเป็น
ค่ะ
ไหม้จนเป็นเถ้าถ่านเลยเพราะฉะนั้นส่วนกระบะที่ท้ายรถก็ได้รับความเสียหายเหมือนกันนะ จากการสอบปากคำนายรรัตน์นะครับราธาวงศ์อายุ47ปีคนขับรถบรรทุกเนี่ยนะคนขับรถบรรทุกคันดังกล่าวนะ ให้การว่าตัวนี้เป็นพนักงานของบริษัทรับเหมาก่อสร้างแห่งหนึ่ง
ค่ะ
ก่อนเกิดเหตุก็ได้ใช้รถเครนเนี่ยนะ ยกแท่ง barrier เพื่อปิดกั้นถนนอยู่นั้นนะหมายถึงว่ายก
ค่ะ
ไอ้ที่มันกั้นถนนไม่ให้รถเข้ามา
เอาเครนยกแท่งบาริโอเพื่อมาปิดกั้นถนน
ใช่มาฟัง ใช่ยกไปยกมาก็อย่างที่ว่าไฟช็อตอย่างที่ว่านะครับ
ค่ะ
มันไม่ใช่ไฟช็อตยกขึ้นไปข้างบนน่าจะเข้าใจว่าคงตอนยกเครนขึ้นไปแล้วไม่ดูพอไปดูกันมามันไปเกี่ยวสายไฟอยู่ข้างถนนอยู่ไฟก็วิ่งพรวดเลย
ค่ะ
นะไหม้ก็เลยกลายเป็นไฟไหม้ขึ้นมานะทำให้เกิดไฟช็อตและกระแสไฟก็ไหลผ่านตัวเครนลงมาที่พื้น
มันช็อต ค่ะ
ทีนี้เกิดพลังลุกไหม้จนได้รับความเสียหายแต่ก็โชคดีนะนี่ก็กระโดดลงมานะก็เรียนว่าเรื่องนี้นิทานเรื่องนี้ที่เล่ามาถามว่าถ้าทำงานเกี่ยวกับไฟฟ้าและขอระวังหน่อยกันแล้วกันได้
มันมีวันหนึ่งที่เราเล่าข่าวไงที่ รถที่เขาไปติดตั้งป้ายเกาะกลางถนนใช่ไหมลุงนุ้ยแล้วก็ตั้งกลวยแล้วก็ทำสัญญาณไฟกระพริบแต่ว่ารถบิ๊กไบค์ฝรั่งขับมาไม่รู้ว่าเบรกไม่ทันอ่ะเพราะไปจอดเลนในสุดขวาสุดไงชนเสียชีวิตคาที่เลยเนี่ย
ใช่ ชนปั้งไปเลย นั่นคือส่วนหนึ่ง
อันนี้ก็เป็นการทำงานที่ไม่ระมัดระวังนะก็ทำให้เกิดเหตุ
ค่ะไม่ระมัดระวังไม่รอบคอบนะ
อุบัติเหตุได้นะคะทีนี้อ้อจะพาไปต่างประเทศบ้างอันนี้ไปที่สหรัฐอเมริกาค่ะคุณผู้ชมคะเป็นเหตุการณ์ไฟไหม้เหมือนกันแต่เป็นไฟไหม้ที่ถือว่าโชคดีมากเพราะว่าสุนัขตัวหนึ่งค่ะเขารักเจ้านายของเขามากเลยนะคะเขาช่วยเจ้านายเขาให้รอดปลอดภัยได้แล้วก็ส่วนสุนัขเนี่ยก็อาการรอแรกค่ะเอาละเหตุการณ์นี้นะคะเปิดเผยจากเว็บไซต์
ครับ เอา ไปไกลแล้วเหรอ ค่ะ ครับ ครับ ครับ
Mirror ของอังกฤษนะคะก็บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสุนัขที่เป็นเพื่อนแท้ของมนุษย์นี่แหละนะคะซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกาตามภาพเลยนะคะก็คือว่ามีหนูน้อยคนหนึ่งนะคะก็คือเด็กชายเบนเรดฟอร์ดเนี่ยค่ะอายุประมาณ9ขวบเนี่ยค่ะติดอยู่ใน
ครับ
ไฟไหม้ไงไฟไหม้ที่บ้านนี่แหละแล้วปรากฏว่าสุนัขก็คือเจ้าคาเมียนเนี่ยค่ะเป็นสุนัขที่เลี้ยงไว้เนี่ยเขาช่วยเจ้านายของเขาเพื่อไม่ให้เจ้านายน้อยเพื่อไม่ให้ไฟเนี่ยมาลุกลามไหม้เจ้านายน้อยตัวเองเนี่ยเอาร่างไปคล่อมไว้นะเพราะว่าเวลาเกิดไฟไหม้ปุ๊บเนี่ยควันมันก็เกิดขึ้นไงควันไฟแล้วก็กลัวเจ้านายน้อยเนี่ยค่ะจะสูดดมไปเดี๋ยวจะหมดสติจะเสียชีวิตซะก่อนเขาก็เลยเอาตัวเองเนี่ยไปบังไว้เพื่อให้เจ้านายน้อยเนี่ย
เรื่องที่ไฟไหม้ ครับ ครับ เจ้านายน้อยเขาเรียกเจ้านายน้อย ฟัน
ไปคล่อมตรงจมูกหายใจกรองอากาศให้ส่วนหนึ่งขณะเดียวกันถ้าเผื่อว่าไฟลุกลามเนี่ยก็ไหม้สุนัขก่อนละกันเนี่ยเจ้านายก็รอดนะคะซึ่งจากการที่สุนัขตัวนี้ค่ะเจ้าคาเมียนเนี่ยซื่อสัตย์กับเจ้านายน้อยแล้วก็รักเจ้านายมากเนี่ยก็ทำให้เจ้านายรอดตายได้นะคะส่วนตัวเองนี่ก็อาการร่อแร่แหละล่าสุดนี้ก็คือทางผู้เกี่ยวข้องค่ะนักดับเพลิงเนี่ยเขาก็ส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสัตว์เรียบร้อยแล้วนะก็ถือว่าปลอดภัยนี่เป็นความซื่อสัตย์ของสุนัขที่มีต่
หายใจ กลอง กลองมัน ครับ สุนัขมันจะมีหลายอัน
อผู้เลี้ยงต่อเจ้านายอย่างแท้จริงนะคะ
นะ ครับ อ้าวทีนี้จากสุนัขอเมริกากลับมาถึงบ้านไทยมั่งนะเมืองไทยก็ไปแถวๆสกลนครหน่อยนะ
ค่ะ
เรื่องที่สกลนครนี่มันเป็นเรื่องที่ขณะนี้ก็น้ำในเขื่อน เขื่อนน้ำพุงอะนะลดลงอย่างมากเลยทำให้ที่เหนือเขื่อนที่เขาปลูกกุหลาบกันเนี่ยมีปัญหาเกิดขึ้นเพราะว่า
ค่ะ
ปลูกต้นกุหลาบแล้วไม่มีน้ำพอก็ทำให้กุหลาบนั้นเหี่ยวขึ้นมาแล้วก็เป็นอาจจะมีโรคนะครับ
ค่ะ
แห้งตายดอกกุหลาบก็ไม่โตไม่ใหญ่ขึ้นมาเพราะฉะนั้นก็คาดว่าเที่ยวนี้ปีนี้เนี่ยดอกกุหลาบมาถึงวันวาเลนไทน์เนี่ยน่าจะมีราคาแพงนะครับเพราะงั้นตรงนี้ก็เตรียมการเรื่องดอกกุหลาบไว้ว่าที่สกลนครแต่เดิมนั้นก็พยายามปลูกดอกกุหลาบเพื่อจะมาขายวันวาเลนไทน์
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วไปเจอปัญหาเรื่องน้ำเรื่องของที่เขื่อนน้ำพุงตัวนี้มันก็จะเป็นเหตุการณ์หนึ่งที่จะทำให้กุหลาบวันวาเลนไทน์ปีนี้มันจะแพงขึ้นกว่าเดิมนะครับ
อ่า ค่ะ อ่า
ส่งผลให้ทางจังหวัดศรีสะเกษซึ่งเตรียมการจะซื้อดอกกุหลาบจากตรงนี้ก็มาเนี่ยน่าจะมีปัญหาเหมือนกัน
มีปัญหาลุงนุ้ยเพราะว่าที่ศรีสะเกษบ้านอ้อขออนุญาตเศร้าแท็กเด้อพี่น้องเด้อ
สาวเทคเดอร์
อัน คุณสายชนโพพัดเด้ออายุ 48 ปีนี้เป็นเจ้าของร้านวนิดาดอกไม้ที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะก็เตรียมการที่จะซื้อดอกกุหลาบนะประมาณสัก
ครับ
3,000 ดอกเลยล่ะเนี่ยที่ซื้อมาเนี่ยจะประมาณดอกละ7
ครับ
บาทพอช่วงวาเลนไทน์ค่ะก็ว่าจะขายดอกที่ประมาณที่10 บาทนี่แหละแต่ปรากฏว่าช่วงนี้เนี่ยก็คือกุหลาบก็หายากนะที่จังหวัดตากที่เขาว่าเขาปลูกกันเยอะๆนี่ก็ตอนนี้ปีนี้ก็พืชผลไม่ค่อยได้ตามที่ผลิตไว้ไง
ครับ ครับ คือก็บอกว่าถ้า
พอกุหลาบได้น้อยราคามันก็ยิ่งแพง
แพง
พอแพงปุ๊บเนี่ยทีนี้คุณสายชนเนี่ยเขาก็เลยคิดไอเดียว่างั้นเดี๋ยวเขาทำเป็นกุหลาบพลาสติกเป็นช่อๆขายละกันเพราะว่าตอนนี้วัยรุ่นที่ศรีสะเกษเนี่ยส่วนใหญ่ก็ฮิตใช้กุหลาบพลาสติกแล้วล่ะ
กลับพลาสติก พัฒนาแล้วนะคนศรีสะเกษเนี่ยนะ
พัฒนาแล้ว <laughs> กุหลาบสดน่ะเพื่อนว่าเอาไปแล้วมันก็เหี่ยว
นี่แสดงว่าซื้อทีเดียวใช้ทั้งชาติเลย
แมนให้ครั้งเดียวแต่รักตลอดชีวิตนี่
ไม่ต้องซื้อ อาจารย์
เขาบอกว่ากุหลาบสดนี่ให้แล้วมันก็เหี่ยวนะและก็แพงด้วยก็เลยขอเป็นกุหลาบพลาสติกละกันก็เลยทำขายช่อหนึ่งเนี่ยประมาณ100 ถึง 300 บาทนะ
นั่ง
ก็เป็นที่นิยมกันละทีนี้วาเลนไทน์ปีนี้ก็ไม่ต้องห่วงกังวลนะถ้ากุหลาบสดแพงก็ซื้อกุหลาบพลาสติกแต่จริงๆอ่ะถามว่านะไม่ต้องกุหลาบเลยสวมกอดแล้วก็บอกว่ารักนะจุบุจุบุจุบุอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นการแสดงความรักอีกวิธีหนึ่ง
อาจา รย์ แต่มันใกล้ถึงวันนี่แหละไงวันวาเลนไทน์แล้วใช่ไหม
คือจริงๆแล้วก็ทุกคนก็อยากได้กุหลาบแหละแต่ถ้าหาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแค่บอกรักกันทุกวันแค่นี้ก็มีความสุขแล้ว
ใช่ รักกันรักกันรักกัน
รักลุงนุ้ยรักคุณผู้ชม
จุบุจุบุจุบุ
จุบุจุบุนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเด็ดนอกวงนะคะมาดูไอเดียนี้ของกระทรวงสาธารณสุขค่ะเขาเตรียมที่จะมีการแจกเข็มฉีดยาแล้วก็ติดตั้งตู้ขายถุงยางอนามัยเลยนะเพราะว่าป้องกั้นโรคเอดส์เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงในไอเดียนี้ค่ะ
โอ
วงเล่าเมาข่าว